ประเด็นเรื่องของการปลดล็อกขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะที่ประชุมที่มีมติให้ทดลองนำร่องก่อน 6 เดือนและจะมีการประเมินผลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีการวิเคราะห์กันมาจากทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะจะช่วยส่งผลให้ ไทยเราเนี่ยนะคะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเงินสะพัดในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปีหลายพันล้านบาททีเดียวค่ะ โดยนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะเปิดเผยว่าสำหรับเศรษฐกิจของไทยในปี 2569 นี้นะคะยังประเมินได้ยากเพราะว่าเป็นรอยต่อจากการยุบสภาสุญญากาศช่วงการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลใหม่คาดว่าใช้เวลาประมาณ 60 วันรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสต่อไปก่อนที่จะมีการยุบสภาด้วยประกอบกับความกังวลต่อปัจจัยเดิมๆทั้งความกังวลสงครามการค้าสหรัฐกับจีนผลการเจรจาภาษีทรัมป์ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าอยู่ในขั้นตอนใดและจะมีผลกระทบกับประเทศไทยเรามากน้อยขนาดไหน ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาสถานการณ์น้ำท่วมที่คาดว่าจะกระทบต่อ GDP ถึงร้อยละ 0.2 ต่อไตรมาสด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะเรื่องของมาตรการคนละครึ่ง plus ในเฟส 2 จะเป็นรูปแบบใดนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณของรัฐด้วยว่าเฟส 2 จะ <coughs> ขออภัยค่ะจะได้จำนวน 4,000 บาทครบทุกคนหรือว่าให้เฉพาะกลุ่มตกหล่นและเพิ่มจำนวนให้กับกลุ่มเฟสแรกต้องดูว่าเฟสที่ 2 นั้นจะมีการพิจารณาเรื่องของวงเงินออกมาเป็นอย่างไรเพื่อส่งต่อให้กับเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า 2569 ขยายตัวได้ต่อเนื่องจากไตรมาส 4 ของปีนี้นะคะควรคงจำนวนเงินไม่ต่ำกว่าเฟสแรกพร้อมกับเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณและการจ้างงานตามสัญญาค่ะ
ส่วนกรณีของการปลดล็อกห้ามขายแอลกอฮอล์ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ เป็นเรื่องที่ทางคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะพูดถึงว่าเป็นการส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวและสถานบันเทิงรวมถึงธุรกิจภาคกลางคืนด้วยคาดว่าจะมีเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจตั้งแต่ 1,000 ถึง 3,000 ล้านบาทในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปี 2568 และเงินสะพัดกว่า 10,000 ถึง 20,000 ล้านบาทต่อปีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ